ชิโอะปังขนมปังเกลือของฮิตของใหม่มีมาขายในงานวันเกษตรปราจีนบุรีปี 68 แล้วนะร้านนี้เลยทุกคน
ละ
Luxury Bakery by ลงปัง เป็นร้านขนมปังเกลือที่มีให้เลือกหลายหน้าหลายแบบมาก
เป็น ตัว
original ของเขาเนี่ยก็เริ่มต้นที่ 59 บาทก่อนจัดเสิร์ฟทางร้านเขาจะอบให้เราใหม่อีกหนึ่งรอบขนมปังก็จะมีความกรอบแบบนี้เลยทางร้านเขายังใช้เป็นเนยฝรั่งเศสแท้ให้มีความหอมละมุนกินแล้วไม่เลี่ยนไส้ครีมบลูเบอรี่ก็คือทำมาได้น่า
ก็ เนื้อ แล้ว ทำ สั้น
eat มากตัวครีมเนี่ยมีความหวานกำลังดีไม่เลี่ยนตัวลูกบลูเบอรี่จะมีความเปรี้ยวนำเข้าไปเต็มปากเต็มคำแบบนี้บอกเลยว่าโคตรฟิน
ตัว ตัว งับ
ส่วนชิ้นนี้เป็นไส้นมฮอกไกโดบอกเลยว่าเต็ม10ไม่หักแล้วไส้คือให้กันมาฉ่ำเยิ้มแบบนี้เลยนี้นะคะเขาก็จะโปะหน้าด้วยหมูหยองด้านในยังสอดไส้นมฮอกไกโดบอกเลยว่าชิ้นนี้คุณอาทิตย์กัดไปแล้วฟินนัวสุดๆกัดร้านเขาหาไม่ยากเลยเข้าโดมสองเดินตรงเข้ามานิดเดียวก็ถึงแล้วเป็นว่าใครที่อยากลองขนมปังเกลือชิโอปังนะก็มาตามรอย
บอก ส่วนชิ้น แล้ว บอก พิกัด เอา
PLOY TOGO ที่งานนี้ได้เลย